เออ
วันเดินกะมึงเอาเลยมึงเตะมา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเตะอันนั้นมา
เออ
เลยพูดน่ะมันว่า เอิ้นว่ากูว่ามึงคนเนี้ย
เออ
สวัสดีครับ ทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับครับเราก็ทราบมาดีนะครับว่าช่วงนี้มีกระแสเกี่ยวกับเรื่องการเรียนออนไลน์นะครับมากมายที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่นะตอนนี้นะครับทั้งในกลุ่มของครูผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็บุคคลที่ มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวเราจะไป ดูคลิปนี้กันนะครับเกี่ยวกับ ความคิดเห็นของผู้ปกครองก่อนเป็นยังไงไปดูกัน
อย่างแม่บัดนี้แม่นบ่
เออ
วันเดินกะมึงเอาเลย มึงเตะมา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเตะอันนั้นมา
เออ
เลยพูดน่ะมันว่า เอิ้นว่ากูว่ามึงคนเนี้ย
เออ
เอาไปเอามาได้ว่าบ่ม่วนบัดนี้หลานเรียน
เออ
เรียนโทรศัพท์นี่บ่ครับ
จ้าเรียนโทรศัพท์นี่แหละสิมาเรียนออนไลน์จังไดอีแม่ ย้ายขวาหลายๆก่อน
ครับ
แต่บ่เรียนเนี่ยก็เป็นบ้าบ่แห้งแล้ว
แสดงว่าเรียนมาได้เลยบ่หลาน
จ้าเรียนบ่ได้ตั้งแต่บ่เรียนเนี่ยก็คันบ่มีโทรศัพท์ก็อยู่บ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้น่ะ
มันเป็นไหน
ว้าย บ่มีกันบ่ได้กดจังซี่ก็บ่เอาแล้ว
เออ
มันต้องมีของแม่ก็ไปลักเล่น
เออของแม่ก็รักเล่น
ของตาลักเล่นขอแล้ว
บ่
พี่ตาให้แล้วเนาะ
บัดนี้ถ้าเกิดมาให้เรียนทีวีออนไลน์สิเบิ่งโดนบ่แม่ว่าคิดว่าหลานสิเบิ่งโดนบ่
ว้ายเบิดมือแล้วเนี่ย
เบิ่งทีวีบ่หรือว่าเล่นเกม
ว้ายเล่นเกม เอ้ยสิบ่ได้หนังสืออีหลีแล้วบ่แม่นว่านั่นเด้
เออ เออ
ก็ไก่ก็ไก่สิบ่รู้จักเลยสิรู้จักว่ามึงอยู่ไหนเพื่อนหมดแล้ว เออบอกให้มันด้วยนะ นี่แหละมันเป็นจังซี่แหละพ่อแม่สิบ่อยากให้เรียนน่ะ
ครับ
เออแสดงว่าเรียนออนไลน์นี่เรียนบ่ได้
บ่
ยืนยัน
ยืนยันว่าบ่ได้เลยจ้ะ
เออโอ้ยขอบคุณหลายๆ
บ่ได้แท้ๆเลย
ครับแม่
บ่ได้
ครับแม่เอา
รถตู้ได้
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับก็เมื่อกี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นในการเรียนออนไลน์เป็นยังไง ความพร้อมของผู้ปกครองคราวนี้นะครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับวันนี้นะครับKRUGOTไปรวบรวมความคิดเห็นเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับจากเพื่อนเพื่อนครูจากผู้ปกครองนะครับดูจากคอมเมนต์ตามคลิปต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับก็ได้ไปคัดแยกมาแล้วก็มาดูว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงก็เท่าที่สรุปออกมาได้นะครับข้อดีข้อเสียของการเรียนออนไลน์ในครั้งนี้ก็จะเป็นแบ่งเป็นข้อๆมี5ข้อนะครับข้อดี5ข้อข้อเสีย5ข้อข้อดีนะครับข้อดีข้อที่1นะครับเรียนที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้นะครับได้ทุกที่นะครับก็คือนะครับไม่ว่าเราจะอยู่บ้านอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับเราสามารถ เรียนออนไลน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นนะครับทุ่งนาสวนหลังบ้านบ้านเพื่อนบ้านพี่นะครับหรือสถานที่ต่างๆเวลาไหนนะครับเวลาไหนก็ได้นะครับช่วงเวลาไหนก็ได้ที่เรามีความพร้อมนะครับผู้ปกครองพร้อมเราพร้อมนะครับที่จะเรียนครับเป็นช่วงเวลาไหนก็ได้หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณครูนัดนะครับเวลานี้เวลานี้ในการสอนออนไลน์นะครับถ้าเป็นการสอนออนไลน์ที่มีการบันทึกไว้นะอัดวิดีโอไว้นะครับเราก็สามารถหาเวลาว่างครับเปิดย้อนหลังดูได้นะครับอันนี้ก็เป็นความสะดวกในการเรียนออนไลน์นะครับคุณจะเรียนที่ไหนนะครับตอนไหนก็ได้นะครับเวลาไหนช่วงเวลาไหนก็ได้ข้อดีข้อที่2นะครับ นักเรียนนะครับได้เว้นระยะห่างนะครับคือสำหรับในช่วงนี้นะครับอย่างที่เราทราบดีนะครับ เด็กๆนะครับได้เว้นระยะห่างกันนะครับหรือที่เราได้ยินบ่อยๆนะครับ social distancing นะครับตัวนี้เด็กๆได้อยู่ห่างกันนะครับไม่ได้มารวมตัวกันหรือมาแพร่เชื้อให้กันก็จะเป็นการควบคุมนะครับการแพร่ระบาดของโรคได้นะครับข้อดีข้อที่3นะครับถึงไม่ได้มาโรงเรียนนะครับแต่ก็สามารถเรียนอยู่ที่บ้านได้นะก็การเรียนครับก็ไม่ได้มีที่ห้องเรียนอย่างเดียวนะครับเราสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่นะครับเราก็สามารถศึกษาเองได้ทุกที่นะครับทุกวันนะแม้แต่เสาร์อาทิตย์วันหยุดนะครับ ก็เหมือนที่นะครับเขาพูดกันนะครับถึงโรงเรียนจะหยุดนะครับแต่การเรียนรู้นะครับของเด็กเราจะหยุดไม่ได้นะครับ ข้อที่4นะครับข้อดีนะครับของการเรียนออนไลน์ข้อที่4นะครับคุณพ่อคุณแม่ได้ดูแลบุตรหลานตัวเองที่บ้านนะครับสำหรับข้อนี้นะครับข้อดีข้อนี้มันก็จะเป็นข้อดีในส่วนของผู้ปกครองที่มีความพร้อมในการดูแลเด็กๆที่บ้านนะครับแต่สำหรับบางกลุ่มนะครับก็คือผู้ปกครองบางกลุ่มก็ยังไม่มีความพร้อมในส่วนนี้ก็อาจไม่ได้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับข้อดีข้อที่5นะครับทำให้เด็กนะครับมีความรับผิดชอบในตัวเองก็คือการเรียนออนไลน์เนี่ยเราต้องมีความใส่ใจให้ความใส่ใจกับเด็กและเด็กนะครับต้องให้ความสนใจในเรื่องที่จะเรียนด้วยเด็กก็จะต้องมีความรับผิดชอบในตัวเองนะครับมีระเบียบวินัยนะครับในการตรงต่อเวลานะครับในการเข้าเรียนในการดูการฟังมีสมาธินะครับในการเรียนซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับ ระดับอายุของเด็กครับระดับความต่างวัยของเด็กๆนะครับที่จะมีความรับผิดชอบที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองได้ระดับของเด็กๆที่จะมีความรับผิดชอบในตัวเองนั้นมันขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะครับหลายเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็น อายุของเด็กๆการดูแลของผู้ปกครองความพร้อมนะครับในเรื่องของอุปกรณ์มีความพร้อมหรือเปล่าฉะนั้นมันจึงเป็นข้อดีในส่วนที่กลุ่มคนที่มีความพร้อมนะครับที่จะสามารถ support เด็กๆได้ในส่วนของเด็กนะครับที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจครับก็จะสามารถฝึกฝนตัวเองไปในตัวให้มีความรับผิดชอบนะครับครับและนั่นก็จะเป็นข้อดีนะครับของการเรียนออนไลน์ที่ได้รวบรวมมาแล้วก็ได้สรุปมานะครับจากความคิดเห็นของเพื่อนๆจากคอมเมนต์ต่างๆที่มีอยู่ในโซเชียลนะครับคราวนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้างข้อเสียข้อที่1ของการเรียนออนไลน์นะครับก็คือเป็นการสิ้นเปลืองนะครับซึ่งมันจะเป็นปัญหาหลักเลยนะครับของครอบครัวที่มีความพร้อมที่น้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สัญญาณอินเทอร์เน็ตกล่องรับสัญญาณต่างๆนะครับโน่นนั่นนี่เยอะแยะนะครับและที่สำคัญนะครับมันต้องใช้ เงินนะครับในการซื้อในการจัดหานะครับ ซึ่งสำหรับผู้ปกครองบางคนก็ไม่พร้อมนะครับ คือมันก็เยอะพอสมควรครับในค่าใช้จ่ายในการเตรียมพร้อมการเรียนออนไลน์ในครั้งนี้นะครับ ข้อเสียข้อที่2นะครับต้องมีการวางแผนให้ชัดเจนนะครับ ถ้าครอบครัวนั้นมีบุตรหลานลูกหลานที่เยอะนะครับ ก็คือในการเรียนออนไลน์ครับมีการวางแผนครับ คนที่ 1 คนที่ 2 เรียนช่วงไหน คนที่ 3 เรียนช่วงไหนนะครับ จะต้องวางแผนเยอะพอสมควรนะครับ ถ้ามีเวลาให้มันก็จะสามารถช่วยได้ครับ แต่ถ้าสำหรับผู้ปกครองที่ต้องออกไปทำงานนะครับทำมาหากินนะครับ ก็จะเป็นข้อเสียอย่างมากครับในการที่ต้องมาจัดตารางเรียนให้เด็กๆนะครับ ข้อเสียข้อต่อมานะครับ ถ้าเป็นวิชาที่ต้องมีการปฏิบัติก็คือในการเรียนออนไลน์นะครับ มันก็จะมีบริบทที่สามารถทำได้แล้วก็ไม่สามารถทำได้นะครับ เมื่อเราเรียนผ่านหน้าจออย่างเดียวเนี่ยนะครับ เราก็จะมีปฏิสัมพันธ์เพียงฝ่ายเดียวนะครับ รับฟังนั่งฟังอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นวิชาที่ต้องมีการปฏิบัติล่ะ เราจะทำยังไงนะครับ ข้อเสียข้อต่อมานะครับ หากไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ทุกอย่างก็จบ นะครับ ถ้าเราไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ย การติดต่อการสื่อสารการรับข้อมูลเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งครับ เช่นการดูผ่าน DLTV เนี่ยมันก็จะมีข้อเสียอีกก็ถ้ามีทีวีเครื่องเดียวทำยังไงลูกหลายคนนะครับก็ต้องสลับกันดูนะครับเอาวางแผนให้ดีนะครับ คือมันก็เป็นข้อเสียนะครับในเรื่องนี้การไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตครอบครัวไหนที่ไม่พร้อมอย่างที่พูดไปนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับข้อเสียนะครับก็คือผู้ปกครองส่วนใหญ่นั้นยังไม่พร้อมนะครับ เนื่องจากเขาต้องหนึ่งแหละต้องให้เวลากับบุตรหลานตัวเองนะครับเขาก็ยังอาจจะต้องทำงานหาเช้ากินค่ำต้องไปทำงานต้องออกไปทำงานนะครับ ก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยว่าผู้ปกครองบางส่วนนะยังไม่พร้อมนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข้อดีข้อเสียนะครับของการเรียนออนไลน์นะในมุมมองของผมนะครับที่ไปรวบรวมข้อมูลมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ การศึกษาก็เป็นเรื่องใกล้ตัวเรานะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับตัวเรานะครับ ทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ จะต้องช่วยกันนะครับ คุณครูผู้ปกครองนะครับ หรือเด็กๆนะมีความคิดเห็นยังไงนะครับในการเรียนออนไลน์ก็สามารถคอมเมนต์นะครับมาบอกกันได้นะคอมเมนต์มาได้นะครับหากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ช่องKRUGOTด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปครับ